KruMam Kids' สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแหม่มโชติรักษ์ค่ะ นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง ลูกพูดช้าอีกเหมือนเคยนะคะ2 ขวบ 5 เดือนเอาของมาจิ้มที่แก้มก่อนเล่นตลอดเลยนะคะ เป็นการเทสระบบประสาทของน้องนะคะ บางคนจะเอามาจิ้มจิ้มบางคนเอามาดมดม ดมดมดมตีตีตีบางคนเอามาอม หรือเอามาเลียก่อนก็มีนะคะ เป็นการกระตุ้นระบบประสาทนะคะ คราวนี้ พฤติกรรมเหล่านี้จะหายไปได้เอง ถ้าระบบประสาทกลับมา สมบูรณ์พร้อม โหยครูแหม่มพูดง่าย อันนี้แหละยากนะ ต้องใช้ความสม่ำเสมอ แล้วแบบว่า เอ๊ะ ตรงแก้มเขาเป็นยังไงนะ แตะลงมาถึงตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ สะเทือนมาตรงนี้ แทนที่ว่าเขาได้ของเล่นที่ชอบเขาจะเอามาดูใช่ไหม พลิกซ้ายพลิกขวาลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกต้องใช่ไหมคะ คราวนี้ เราก็จะลองช่วยจับก็ได้ มามาแม่พาดู จับมือจับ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 นะคะดีเนาะ สวยจัง สีสวย จับนิ้วด้วย จับนิ้วมาแตะแตะ จับมือมาแตะแตะที่ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมีเวลามานั่งอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ครั้งแรกอะ ไม่ได้ผล ครั้งที่สองไม่ได้ผล ครั้งที่สามก็ไม่ได้ผลหรอก นู่นแหละ 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้งนู่นแหละ หรือบางครั้งเป็นเดือนเนี่ยถึงจะได้ผลนะคะ เราต้องมีความพยายามสูงมากนะคะ แล้วเราก็จะมามีเรื่องเล่า เมื่อเราผ่านวันนั้นมาได้แล้ว เราจะมามีเรื่องเล่าให้คุณครู และให้เพื่อนๆฟังแบบนี้แหละว่า ทำได้แล้วค่ะนะคะ แต่กว่าจะผ่านตรงนั้นไปได้นะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็แบบว่า โกรธครูแหม่มไปเลยก็มีนะ จริงๆ คือแบบว่าครูแหม่มบอกไม่เห็นจะใช้ได้เลยนะคะ คราวนี้เกี่ยวกับระบบประสาทรับรู้ต่างๆนะคะ เราจะทำให้เป็นปกติและสมบูรณ์ได้ดีมากที่สุด ด้วยวิธีอะไรบ้างที่ทำได้ที่บ้านเรานะคะ ก็คือการฝึกทักษะชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ การนวดกระตุ้นพัฒนาการ การทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีนะคะ คราวนี้ นวดเท้านวดตัวเบาๆนะ ของเด็กนี่ต้องเบามากนะคะ แล้วก็ออกกำลังนะคะ ฝึกเป่าลมนะคะ เป่าลมยาวๆ ยิ่งเด็กลูกคนไหนที่ก้าวร้าวรุนแรงนะคะ ทีแรกเอาพัดลม เอ้ยไม่ใช่พัดลม <laughs> กังหันลมมาให้เป่านะคะ ฝึกเป่ากังหันลม ฝึกเป่าลูกโป่งฟองสบู่นะคะ ฝึกเป่า ควบคุมลมนั่นเอง ที่แรกเขาจะเป่า แรงๆใช่ไหม แต่ต่อไปเราอยากให้เขาเป่าเบาๆ ยาวๆ ช้าๆนะคะ เพราะการฝึกเป่าลมเนี่ยเป็นการปรับสมดุลในร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติอย่างหนึ่ง อารมณ์หายใจออกยาว หายใจเข้าเต็มท้องนะคะ เราจะพูดแบบนี้ลูกจะทำได้ไหม ไม่ได้จริงๆนะคะ อารมณ์หายใจเข้ายาวๆลูก เอาลมเข้าให้เต็มท้องนะ ปล่อยลมเอายาวๆไม่ได้นะคะ ต้องมีของเล่นมาล่อ ฝึกด้วยเรื่องง่ายก่อนที่ทำได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลายเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนมากขึ้น คือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าเป่าลมคืออะไรนะคะ เป่าเทียนก็ได้ เป่านกหวีดก็ได้ เป่าลูกโป่งฟองสบู่ก็ได้นะคะ ควบคุมลมได้ดี ก็พูดได้ดี มีทักษะในการพูดดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับ ความเป็นกรดของเลือดนะคะ สามารถควบคุม จะมีการหลั่งสารเคมี นะคะ ในเด็กพิเศษหรือเด็กออทิสติกเนี่ย เขาก็จะมีการหลั่งสารเคมีที่มันผิดปกติ ทำให้ มีอาการต่างๆที่แสดงออกมาไม่ปกติให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเราอยากให้มีการหลั่งสารเคมีที่ดีตัวดีออกมาเป็น เอนโดฟินหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาปรับได้ดีขึ้น เราก็ใช้การฝึกเป่าลมแบบนี้ก็ได้ เหมือนการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิวิปัสสนาต่างๆนะคะ ทำไมสามารถรักษาบางโรคได้ ทำไมสามารถปรับแล้วทำให้ ผู้ป่วยกลับมาดีได้นะคะ เพราะมีการหลั่งสารเคมีเหล่านี้นั่นเองนะคะ ของเด็กเราก็มาปรับใช้แบบนี้เนาะ เพราะลูกนั่งสมาธิยังไม่ได้หรอกนะคะ